ฟิลเลอร์ Neuramis กล่องทองดีไหม และต่างจากกล่องดำอย่างไร สวัสดีค่ะ หมอยงยีวีสแควร์ คลินิกนะคะ วันนี้หมอจะมาพูดถึงฟิลเลอร์ Neuramis ตัวกล่องทองว่าฉีดไปแล้วดีไหม ต่างจากกล่องดำอย่างไรนะคะ neuramis เป็นฟิลเลอร์อีกหนึ่งยี่ห้อที่เราได้ยินชื่อเสียงกันบ่อย เพราะมีราคาย่อมเยาแก้ปัญหาได้หลายจุดค่ะ หมอก็จะพามาเจาะลึกกันนะคะ ว่าตัวกล่องทองเนี่ยเขามีดียังไง ต่างจากกล่องดำตรงไหน เพื่อคนไข้จะได้เลือกตัดสินใจกันถูกค่ะ ฟิลเลอร์ Neuramis กล่องทองเป็นฟิลเลอร์เนื้อเจลที่มีความหนืดที่สุดเมื่อเทียบกับทุกรุ่นของ neuramis ค่ะ ด้วยความหนืดนี้ก็จะเด่นเรื่องการปรับรูปหน้า ฉีดแล้วขึ้นทรงสวย คงตัวได้ดีกลืนไปกับผิวค่ะ ในตัวฟิลเลอร์ยังมีส่วนผสมของยาชา เพื่อช่วยลดความเจ็บตอนที่ฉีดได้ค่ะ ตัวกล่องทองจะใช้เติมเต็มพวกริ้วรอยร่องลึกระดับปานกลางจนไปถึงมาก เน้นฉีดในส่วนของขมับแก้มส้มร่องแก้มชั้นลึกกรอบหน้าได้ค่ะ หลังฉีดก็จะดูเป็นธรรมชาติ ผลลัพธ์อยู่ได้นาน 6-9 เดือน สลายได้เองไม่มีตกค้างค่ะ แล้ว neuramis ตัวกล่องทองกับกล่องดำต่างกันยังไง ตัว neuramis กล่องทองจะมีเนื้อสัมผัสที่แน่นกว่า ส่วน neuramis กล่องดำเนื้อจะมีความหนืดปานกลางขึ้นรูปได้ง่ายเหมาะกับการฉีดชั้นลึก ฉีดได้หลายจุดเหมือนกันทั้งขมับร่องแก้มร่องน้ำหมาก แก้มตอบ ส่วนผลลัพธ์ของตัวกล่องทองก็จะอยู่ได้นานกว่าตัวกล่องดำ ตัวกล่องทองเนี่ยก็จะอยู่ได้ 6-9 เดือน ส่วนตัวกล่องดำจะอยู่ได้ 6-8 เดือนค่ะสำหรับการเลือกใช้รุ่นของฟิลเลอร์ Neuramis แนะนำว่าให้เข้ามาปรึกษาเพื่อประเมินปัญหาก่อนค่ะ หมอจะได้เลือกรุ่นฟิลเลอร์ที่เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคนเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ ฟิลเลอร์ Neuramis ทั้งตัวกล่องทองและกล่องดำได้รับการรับรองมาตรฐานจากทั้งอย.ไทยและสากล คุ้มค่าในเรื่องของราคาและก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีก็ควรฉีดกับหมอที่มีประสบการณ์ คลินิกที่ได้มาตรฐานเพื่อความปลอดภัยค่ะ แล้วใครที่ไม่อยากพลาดสาระดีๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง V Square Clinic กันไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือทักมาปรึกษาหมอหมอตอบเองค่ะ